ไปครับทางซ้ายลุคชอว์ โดนบีบนะครับต้องเตะโด่ง ส่งเอาไว้ครับ เอาบอลลงไม่ได้แมนยูเฟไลนี่ให้กับนานี่ ยังทำชิ่ง
เข้ามาลูกนี้ตรงกลางประตูครับแม่ปีเตอร์เช็คทุบมาได้แล้วก็ดีดกลับเข้าไป ข้ามคาน
ขึ้นไปครับจอห์นรัดดี คูเบอร์ให้กับซอตลัส อาซอนแย่งมาได้ ดัมซี่ได้ฟ้า
องต่อเสยมาอีกที จังหวะยิงนี่โดนบีบนะครับต้องชมเซฟลาสั้นครับ บีบทำให้ทางด้านมิชูเนี่ยยิงลำบาก ครับ
แบรี่ ให้ที่ลูกากูลูกากูพลิกไม่ได้
ได้ นะครับลูกนี้ ถ้าผู้ตัดสินเห็นเนี่ยต้องมีการลงโทษนะครับ
เออแต่ยังไม่มีนะที่ผ่านมานะ
แล้วจริงๆ
ยาวครับลูกนี้โอ้โห เป็น fast break ที่สวยจริงๆครับโดยลินซี่วาเลน
บอลกลับมาที่เดียโก้โลเปสเกมนี้ไม่ค่อยได้สัมผัสบอลเท่าไหร่นะครับเดียโก้โลเปส
ตัน บอกให้จับตามองครับอาจจะเป็นนิวแกเรตเบลนะครับเขาเริ่มต้นจากตำแหน่งแบ็กซ้ายครับ
ครับผม เบลก็มาจากเซาท์แฮมป์ตันนี่นะครับ
ที่ ครับโดนตามประกบแน่นทีเดียวเรียกว่า ไม่เปิดช่องนะครับเพราะว่า
พลิกสวยครับจอห์นนี่ฮาสันออกมาทางขวาล้ำหน้าไปแล้วครับอาเซลมาริน แบ็ค
ให้กับเดกุสแมนโอ้สวยครับ ซึ่งจังหวะเดียวเวลเลช โอ้โดนลุมสี่
จะติดเส้นหลังเลยเปิดมาแต่ลึกไปครับลึกไปที่เสาแรกจ่ายไม่ดีเองครับเวสต์บรอม
โอ้โห